สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนูลาบไส้อ่อนกันครับ อันนี้จะเป็นไส้หมูต้มสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ ให้มันสุกแล้วก็ให้มันเปื่อยนิดนึง หนังหมูเอามาหั่นชิ้น อันนี้ก็ต้มประมาณสัก 15 นาทีนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่ไส้อ่อนหมูลงไปครับ ใส่หนังหมูลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ ใส่ผงนัวครับ พริกผงครับ เผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่คนชอบครับ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี้คั่วแล้วก็ตำเองนะครับ มันจะได้สดแล้วก็จะได้หอม ข่า ตะไคร้ กระเทียม ใบมะกรูด ตามด้วยน้ำปลาครับ รสชาตินี้ปรุงตามใจชอบครับ แล้วแต่ใครชอบรสชาติแบบไหน ตามด้วยมะนาว ความเปรี้ยวนี้แล้วแต่คนชอบครับ ต้นหอมผักชีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ลาบไส้อ่อนหมูครับ แซ่บๆ ครับผม